สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขจาก Dashboard นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขที่ได้มาเชิงบริหารนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าตรงที่หน้า Dashboard เลยนะคะ Dashboard ก็จะมีบัญชีเจ้าหนี้ บัญชีลูกหนี้ ภาพรวม แล้วก็ยอดเงินนะคะ เราจะดูตรงบัญชีเจ้าหนี้ก่อนนะคะ บัญชีเจ้าหนี้นะคะ ถ้าเป็นการแนวแนวตั้งนะคะ ก็จะเป็นยอดเงินนะคะ ส่วนแนวนอนก็จะเป็นจำนวนวันนะคะ ยอดของเจ้าหนี้เรานะคะ ก็จะมียอดเกิน เก้าสิบ วัน สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท ซึ่งอาจจะเกิดจากที่เรานะคะ ไม่มีความสามารถในการชำระหนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบัญชีลูกหนี้นะคะ บัญชีลูกหนี้ก็ อันนี้ก็คือไม่มีลูกหนี้ที่ติดค้างเราเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่านะคะ เรามีความสามารถในการติดตามทวงถามหนี้ได้ดีนะคะ ทำให้เราไม่มีลูกหนี้ที่ค้างชำระเราเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพรวมค่ะ ภาพรวมก็จะมีรายได้รวม ค่าใช้จ่ายรวม สรุปภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเราวิเคราะห์ตรงสรุปภาพรวมเลยนะคะ ภาพรวมของเราในเดือนมกรานะคะ รายได้รวมของเราจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสาม บาทจุดสิบแปด สตางค์นะคะ แสดงให้เห็นว่านะคะ อันนี้ อันนี้ขึ้นสี สีน้ำเงินแสดงว่าเราได้กำไรอยู่นะคะ เราไม่ติดลบสำหรับเดือนนี้ ส่วนค่าใช้จ่ายก็จะน้อยกว่ากำไรนะคะ แสดงว่ากิจการของเราดำเนินการได้โอเคราบรื่นค่ะ ไม่มีปัญหาทางด้านการเงิน เราได้กำไรนะคะ จากการดำเนินกิจการนี้นะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นยอดเงินนะคะ ยอดเงินก็จะมีเป็นบัญชีออมทรัพย์และก็กระแสรายวันนะคะ ภาพนี้ก็ตามนี้นะคะ ถ้าไม่เห็นว่านะคะ การบริหารงานของเรานะคะ ก็ภาพรวมก็โอเคนะคะ ไม่ได้ติดลบอะไร ถ้ารายได้ก็มากกว่าค่าใช้จ่ายนะคะ แสดงว่ากิจการของเรามีกำไร มีผลกำไรนะคะ ไม่ ไม่ได้ขาดทุนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ตัวเลขบน Dashboard แล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขที่ได้มาเชิงบริหารนะคะ ขอบคุณค่ะ